สวัสดีครับเพื่อนๆพามาดูคันสีชมพูนี้หน่อยอ่ะ เดี๋ยวจะวางไฟวินเรียบร้อยแล้ว ในคิวเจาะรูแล้วนี่ จะดูแท่นเครื่องอ่ะนี่ ก็มีติดไฟบางส่วนแล้วครับตัวนี้ นะ เดี๋ยวรอช่างจ่อยมาเดินสายไฟฮะ ตัวนี้เป็นวินล่างตัวนี้8 นิ้วครับนี่ ปกติจะใส่ข้างบนนี้นะ ใส่แท่นไฟวินนะใส่ข้างบนนะ แต่ว่าคันนี้เราจะใส่ไดตรงนี้นะ ใส่ไดสตาร์ทตรงนี้นะตรงหัวหมูนี่ มันก็เลยใส่แท่นข้างบนนี้ไม่ได้อะก็เลย ดัดแปลงลงไปข้างล่าง ไม่เป็นไรอะสามารถฮะ ก็แต้มไปแล้วเนี่ยถ้าได้ตำแหน่งปุ๊บ จะไล่เชื่อมหมดเลยเชื่อมเชื่อมเชื่อมนี่อ่ะ โอเคโอเค นี่ตัวนี้เจาะไว้กันนะ แท่นตัวนี้ใช้น็อตเบอร์22ครับ แต่เจาะรูเล็กนำไปก่อนนะ แล้วก็จะเอาไอ้ เบอร์22เจาะ เดี๋ยวช่างเคลือบเงาเรียบร้อยครับ เคลือบเงาไปแล้วก็ แจ่มเลยฮะ นี่ครับ โอ้อัดแหนบมาเรียบร้อยครับนี่ อัดแหนบอัดแหนบ อัดแหนบเรียบร้อยครับใช้เพลาเดิมครับผม เพลาเดิมหรือเพลาใหม่ดูสิ อ๋อเพลาเดิมอะ โอ้แหนบขนได้เยอะเพราะว่าแหนบมัน โค้งมานี่เลย นี่ครับ เอาละใกล้ละใกล้ละ ตัวนี้เป็นข้อตัวนี้ยกออกได้ครับนี่ ยกออกได้ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นพวงมาลัย power ครับ ไหนจะไอไหนจะใส่คันนี้ power นี่เหรอ
อืม
นี่ครับ power เช็คเรียบร้อยครับ ใช้ได้ใช้ได้ครับ
มันต้องลองเป่าดู
นี่เองอะเป่า
ให้ช่างต้นเป่าดูหน่อยวะ
นี่เองแหละเป่า เนี่ยเป็นถังนะ
อันนี้ก็ถูกดู
ถังน้ำมันนะ ไหนเจาะเบอร์ไหน
19
เนี่ยเหรอ
ไม่ได้เอาไปรับอยู่
เหลือคันนี้ ช่างพ่นสีบอล ผิดขั้นตอนครับสีบอลนะ ก็เลยต้องพ่นสีใหม่ฮะ พ่นสีเหลือง จะพ่นสีเหลืองสีแดงครับผม เจ้าของจะเอาแถบสีเหลืองกับแถบแดงครับเป็นสีบอล แถบเหลืองแดงเนาะ ก็เลยต้องพ่นสีเหลืองทับสีบอลเดี๋ยวจะพ่นสีแดงอีก พ่นสีแดงทับสีบอลอีก ไม่เป็นไรครับผม ก็หลายๆชั้นดีเนาะ ช่างก็เริ่มพ่นเหลืองแล้วแหละ คอยดูครับคอยรอติดตามนี่เป็นสีบอลนะ ลาย เหลืองแดงครับผม ปกติรถทุกคันจะเป็น ลายสีบอลเนี่ยคันนี้ก็ลายบอลนะเนี่ย สีม่วงนี่ก็ลายบอลนะชมพูเมื่อกี้ก็ลายสีบอลนะ ไอ้คันแดงนี่ก็เป็นลายสีบรอนซ์นะนี่ เนี่ย ลายสีบรอนซ์ตอนนี้ แต่คันนี้จะเป็นลายสีเหลืองกับแดงครับรอชมครับผม นี่ก็มีคานยกมันนะ มีคานยกมันให้ช่างชามทำแล้วตัวนึง นี่ก็ power อะ power ก่อนใช้ก็ต้องเช็คก่อนครับ ตัวนี้ยังไม่เช็คครับ แต่ตัวเมื่อกี้เช็คเรียบร้อยล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ลูกยางอะไรที่มัน ติดมาก็แกะออกให้หมดเปลี่ยนใหม่หมดเลย นี่ ก็ฝากติดตามด้วยครับคันนี้ ใกล้จะได้วางเครื่องแล้วแหละ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ